สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส้นเท้าขวามีแผลฉีกขาด ยาว สอง เซนติเมตร ผลชันสูตรชี้ชัด ส้นเท้าขวาแตงโมมีแผลฉีกขาด หรือข้อสงสัยมีตะปูตำจะจริง ตอนนี้โลกออนไลน์รวมถึงนักสืบโซเชียล ต่างกำลังโฟกัสไปที่ประเด็นที่เท้าขวาของแตงโมเหมือนจะมีตะปูทิ่มอยู่ เรื่องนี้ถกเถียงกันไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า โดยโลกทวิตเตอร์มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งของสาวแตงโม พร้อมบอกว่าเห็นเหมือนตะปูตำเท้าอยู่ ซึ่งรอยแผลนี้ไม่เคยมีการพูดถึงมาก่อน ทำเอาชาวเน็ตช่วยกันวิเคราะห์ว่าใช่หรือไม่ แต่ในที่สุดประเด็นนี้ก็ถูกปัดตกไป เพราะเมื่อดูหลายๆภาพในมุมเดียวกัน พบว่าน่าจะเป็นรอยคลื่นของน้ำในแม่น้ำมากกว่า อีกทั้งหากอิงตามผลสรุปสำนวนคดีของแตงโมที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยไว้อย่างละเอียดว่าสภาพบาดแผลภายนอกร่างกายรวม ยี่สิบหก บาดแผล แบ่งเป็นบาดแผล สิบ กลุ่ม คือ บาดแผลที่หนึ่ง แผลขนาดใหญ่ที่สุดที่ต้นขาขวาด้านใน กลุ่มที่สอง บาดแผลฉีกขาดค่อนข้างเรียบ เป็นแผลข้อพับเข่าขวา สาม แผล กลุ่มที่สาม บาดแผลถลอกแนวยาว น่องขวา และแผลขนานกัน ห้า แผล กลุ่มที่สี่ แนวแผลถลอก แนวยาว ต้นขาซ้าย ด้านใน แนวเฉียงขนานกัน สาม แผล กลุ่มที่ห้า บาดแผลฉีกขาด ข้อพับเข่าซ้าย สอง แผล กลุ่มที่หก บาดแผลถลอก เป็นแนวยาวจากข้อพับเข่าซ้าย ถึงน่องซ้ายด้านใน เจ็ด แผล กลุ่มที่เจ็ด บาดแผลถลอกที่เข่าซ้ายด้านนอก กลุ่มที่แปด บาดแผลฟกช้ำบริเวณด้านนอก กลุ่มที่เก้า บาดแผลฟกช้ำเข่าซ้าย กลุ่มที่สิบ บาดแผลฟกช้ำบริเวณแข้งซ้าย โดยบาดแผลทั้งสิบกลุ่มมีการเก็บนำเนื้อเยื่อไปตรวจ พบว่าเม็ดเลือดแดงในเนื้อเยื่อกว่า ยี่สิบหก บาดแผล บนศพเกิดก่อนการเสียชีวิตทั้งหมด เท่ากับไม่ปรากฏบาดแผลที่เท้า ล่าสุดชาวเน็ตขุดผลชันสูตรของนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์ อ้างอิงโดยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ปรากฏผลตรวจบาดแผลของทางนิติวิทยาศาสตร์ พบว่าส้นเท้าข้างขวาของแตงโม พบรอยแผลฉีกขาดบริเวณข้อพับเรียบยาวถึง สอง เซนติเมตร หลายคนคาดเดากันว่า หรือที่มีข้อสงสัยก่อนหน้านี้เรื่องตะปูทิ่มที่เท้าของแตงโมจะเป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตามคงต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอธิบายอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ